สวัสดีครับพี่น้องครับ พบกับไก่โจ้น กับบรรยากาศยามเช้า ออกกำลังกายคือเก่าครับมื้อนี้ครับ บรรยากาศครึ้มเด้อครับนี่ ครึ้ม ครึ้มแดด แต่ก็มีแดดอยู่ครับ เดินออกกำลังกายยามเช้าครับพี่น้องครับ สุขภาพดีไม่มีขายครับ ถ้าอยากได้ต้องเฮ็ดเองครับพี่น้อง เดินออกกำลังกายมาเบิ่งท่งเบิ่งท่านะครับพี่น้องครับ กับบรรยากาศยามเช้า โจ้นมักออกมาย่างนะครับพี่น้องครับ ไก่โจ้นออกมาย่างเพื่อขยับแขนขยับขานะครับพี่น้องครับ เหมือนผู้เฒ่าสมัยเก่านะพี่น้องครับ เวลาเพิ่นไปนานะครับพี่น้องครับ เพิ่นย่างไปนานะครับพี่น้องครับ สุดยอดเลย แข็งแรง สุดยอด อายุยืนพร้อม โอ้ มื้อนี้มีนกเอี้ยงหลายคัก โอ้โห มื้อคืนนี้เพิ่นว่าฝนตกอยู่ครับพี่น้องครับ บ้านไก่โจ้นเมื่อวาน วานยามแลงๆ ฝนตก ตกแฮงแต่แฮ่งตกบ่ดนนะครับพี่น้องครับ แต่ก็ดีกว่าบ่ตกนะครับพี่น้องครับ จะได้เฮ็ดให้ข้าวมีแฮงครับพี่น้อง โอ้ อย่าสิว่ามันมีแดดพี่น้องพู้น แดดกำลังสิขึ้นพี่น้องครับ แต่ก็ฟ้าแปนคือเก่าเด้อครับพี่น้องครับ ฟ้าแปนเอิดเติด นี่ ไก่โจ้นใส่เบิ่ง เบิ่งครับพี่น้องครับ ฟ้าแปนเอิดเติดนะครับ บรรยากาศ โอ้ย แนมหาฝนบ่มีเลยพี่น้องครับ แดดอีหลีเด้อครับพี่น้องครับ แดดแบบสุดยอด แดดแน่นอนเลยครับมื้อนี้ มื้อนี้ก็ตรงกับวันที่ 5 สิงหานะครับพี่น้องครับ วันที่ 5 สิงหาคมนะครับพี่น้อง 2568 กับบรรยากาศอยู่กลางทุ่ง เบิ่ง โอ้ย พี่น้องเอ้ย แนมหาฝนก็บ่พ้อ โอ้ย ปีนี้ฝนทิ้งช่วงแบบดนเลยครับพี่น้องครับ ฝนทิ้งช่วงแบบอย่างดนเลย 2-3 มื้อ 3-4 มื้อตกอยู่ครับ พอ 3-4 มื้อตกน้ำก็บกลงครับ ก็ตกมาใหม่ประมาณนี้ แต่บางบ้านนี่เพิ่นแล้งนะพี่น้องครับ แต่บ้านไก่โจ้นก็บ่ทันแล้งปานใด แต่ก็ถือว่าแล้งในกลางทุ่งบ่มีน้ำเลยครับพี่น้องครับ กลางทุ่งอยู่ด้านหลังนี่ครับพี่น้องครับ บ่มีน้ำเลยพี่น้อง แห้งแล้งไปแล้วครับปีนี้ ขอบคุณพี่น้องที่ตามรับชมไก่โจ้นครับ ขอบคุณหลายๆ ติดตามรับชมไก่โจ้นตลอดมานะครับพี่น้องครับ กับบรรยากาศทุ่งนายามเช้าๆ นะครับพี่น้องครับ เดินออกกำลังกายเพื่อสุขภาพ ความดีไม่มีขาย อยากได้ต้องเฮ็ดเองครับพี่น้อง นี่นะครับพี่น้องครับ บรรยากาศทุ่งบ้านเฮาครับพี่น้องครับ ตอนเช้าๆ ประมาณ 6 โมงครึ่งครับพี่น้องครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ คลิปนี้แค่นี้ก่อนครับพี่น้องครับ สวัสดีครับ